โอ๊ย กลิ่นอะไรของแกเนี่ยทำไมเหม็นงี้ ร้านปล่อยให้คนเก็บขยะเข้ามากินข้าวได้ไงเนี่ย เสียลมณ์กินข้าวหมด
พี่ครับ ผมจะสั่งกะเพราสักจานได้ไหมครับ
ได้สิคะ งั้นนั่งก่อนนะ เดี๋ยวเอาข้าวมาเสิร์ฟให้
นี่ กลิ่นอะไรของแกเนี่ย ทำไมถึงเหม็นขนาดนี้
คือผม
ไม่ต้องพูด ฉันไม่ได้ถาม ดูสารรูปแกสิ สกปรก เหม็นก็เหม็น นี่แกยังกล้ามากินข้าวในร้านอีกเหรอ รีบไสหัวไปจากร้านซะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะรีบไปครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ นี่คุณเป็นอะไรมากปะ เขาแค่มานั่งกินข้าวในร้าน คุณเดือดร้อนอะไร
คนเก็บขยะอย่างมันเนี่ยนะ ง่ายๆเลย ไม่มีสิทธิ์มากินข้าวในร้านแบบนี้อะ
คนเก็บขยะแล้วไง เขาไม่ได้มาขอกินซะหน่อย อีกอย่างเขากับคุณน่ะก็เป็นคนเหมือนกันไหม พี่ครับ ดื่มน้ำก่อนครับ ไม่ต้องไปสนใจผม
คนเก็บขยะอย่างมันเนี่ยนะ เกิดมาเพื่อกินของเหลือเก็บของเก่าไปวันๆคนอย่างมัน ไม่มีสิทธิ์มากินข้าวในร้านแบบนี้ ที่ที่มันควรอยู่อะ โน่น ใต้สะพาน แกเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วยังไม่รีบไสหัวไปจากร้านอีก แล้วแกก็อีกคน ไปยุ่งเรื่องอะไรของฉันฮะ
การกระทำของคุณนี่มัน
นี่คุณ คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาในร้านนี้ คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอ
แล้วนี่แกเป็นใครอีกเนี่ย เสือกเลยด้วย คงเป็นเด็กเสิร์ฟต๊อกต่อยสินะ เจ๊จะบอกอะไรให้นะ บริการเจ๊ดีๆเดี๋ยวเจ๊ ทิปหนักๆ
พนักงานตอกต่อยที่คุณว่าเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านนี่ไง
อ๋อ เป็นเจ้าของร้านนี่เอง นี่แกเปิดร้านยังไงของแก ถึงปล่อยให้คนเก็บขยะเหม็นๆเข้ามากินข้าวในร้านได้
ก็เป็นคนเหมือนกัน คุณมาได้แล้วทำไมเขาถึงเข้ามาไม่ได้ล่ะ หรือว่า คุณเป็นลูกเทวดาเหรอ เกิดเป็นคนเหมือนกันอย่าดูถูกกันแบบนี้สิคะ
อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้มีกลิ่นตัวเหม็นๆเหมือนมันละกัน
เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไม่อยากกินข้าวร้านนี้ต่อ คุณก็เชิญไปกินร้านอื่นได้เลย ส่วนข้าวมื้อนี้ คุณไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ถือซะว่าทำบุญให้กับพวก เปรตแล้วกัน
เออ พี่ครับ ที่จริงอ่ะ ผมไปนั่งกินข้างนอกก็ได้นะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะนั่งกินตรงนี้แหละ มีฉันอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
แกตลกละ สมองแก มีปัญหาปะเนี่ย ช่วยคนเก็บขยะตัวเหม็นๆแบบเนี้ย แกไม่อายชาวบ้านเขาเหรอ อีกหน่อย ก็คงไม่มีใครกล้ามากินร้านแกแล้วล่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ใหญ่มาจากไหน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้ เพราะการดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้คนดูสูงขึ้นเลย แต่ในทางกลับกัน มันกลับทำให้คนอื่นรู้ว่า กำพืชคุณอะ เป็นคนแบบไหน จริงอยู่ ที่คุณอาจจะมีมากกว่าเขา แต่ในสายตาฉัน ทุกคนเท่าเทียมกันหมด ขอโทษนะคะ ร้านฉันไม่ต้อนรับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ ทางออกอยู่โน่น เชิญค่ะ
แก จำไว้เลยนะ
ค่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวจานเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ